อยากสวย อยากเซ็กซี่ อยากเลิศหรูหล่ออลังการ อยากสวย
ผู้หญิง เก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์ อยากสวยรัก
แล้วอีกหนึ่งเปอร์เซ็นต์ไปไหน
อยากหล่อ
อยากสวยเขาต้องใช้เครื่องสำอางกัน
นี่ไง
เครื่องสำอางบางชนิดเนี่ยทำหน้า
อืม
เละเครื่องสำอางเป็นผลิตภัณฑ์ที่ถูกควบคุมโดย oryor ครับเพราะฉะนั้นเราต้องอ่านฉลากให้ดีวันเดือนปีที่ผลิตที่สำคัญที่สุดก็คือดูวิธีการใช้และคำเตือนให้ละเอียดถี่ถ้วนครับ
แล้วถ้าเราซื้อมาใช้แล้วมันเกิดอาการแพ้
วิธีการเวลาเราซื้อเครื่องสำอางมันมีการทดสอบสิเอาเครื่องสำอางเนี่ยทาไปที่ท้องแขนหาอะไรเนี่ยปิดทับไว้ทิ้งไว้สักสองวันถ้าเกิดไม่มีอะไรผิดปกติเราก็ใช้ต่อไปได้เลยแต่ถ้าเกิดว่าเกิดอาการแพ้ปุ๊บต้องหยุดใช้ทันทีไม่ว่าจะเพิ่งเริ่มใช้หรือว่าใช้มานานแล้วรีบไปหาคุณหมอปรึกษาแพทย์ด่วน
อ๋อแสดงว่าดี
อยากสวยอยากหล่อเนี่ยต้องเลือกซื้อเลือกใช้ให้ถูกต้อง อย่าไปหลงเชื่อคำโฆษณาที่อวดอ้างเกินจริง เครื่องสำอางนะเขาไม่ให้ใช้ร่วมกันเพราะจะเกิดเชื้อโรคได้
เอ้าเหรอ อ่ะนี่แยกกันเลยงั้นสามคนแยกกันไป